สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะผมจะมาแนะนำไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ในเวอร์ชั่นที่ เจ็ด แล้วนะครับ ตัวอย่างในเวอร์ชันที่ เจ็ด นี้เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับ ความแตกต่างในแต่ละเวอร์ชันก็คือ transition ต่างๆ แล้วก็ลูกเล่นต่างๆ ในแต่ละเวอร์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่รู้จักไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ ไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีมาพร้อมกับ transition ลูกเล่น แล้วก็มีตัวแก้ไขรูปแบบข้อความค่าสีต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งการอธิบายแบบละเอียดละเอียดเนี่ยผมได้อธิบายไปบ้างแล้วในแต่ละคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เวอร์ชันที่ สี่ เป็นต้นมานะครับ ในแต่ละคลิปผมก็จะมีการสอนใช้และมีเทคนิคการใช้งานไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้ให้ใช้งานง่ายๆ และสนุกกับไฟล์เทมเพลตซึ่งในแต่ละคลิปก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับผมจะมีเทคนิควิธีการใช้งานไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยเวลาเรามีไฟล์เทมเพลตข้อความเยอะๆแล้วเราจะใช้ยังไงให้ง่ายที่สุด แล้ววิธีเลือกใช้จะใช้ยังไง ในคลิปนี้ผมจะมีมาสอนกันนะครับ ก็ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ ก็ถ้าเกิดใครได้ลิงก์โหลดจากผมไปเรียบร้อยนะครับ ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์มา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac หรือจะเป็น Windows พี ซี เนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ หนึ่ง ไฟล์อย่างนี้นะครับ มาถึงให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์เลยนะครับ คลิกขวานะครับ extract here ก็คือแตกไฟล์มาก็จะได้โฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็เข้ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็โฟลเดอร์ที่เราจะใช้ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์โหลดฟอนต์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าลิงก์โหลดฟอนต์ผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองย้อนดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูคลิปของผมมาตั้งแต่เวอร์ชันที่ สี่ ห้า หก เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้เยอะแหละ ก็พอได้โฟลเดอร์นี้มาก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับอ่าก็จะมีไฟล์ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดนะครับจะมี หก รูปแบบในแต่ละรูปแบบเนี่ยจะมี สอง ความเร็วนะครับ จุดหนึ่งด้านหลังเนี่ยจุดหนึ่งด้านหลังนี้เป็นตัวเร็วนะครับ แล้วก็จุดสองเป็นตัวช้าอย่างนี้ครับ เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสองจุดสองเงี้ย อันนี้จุดหนึ่งก็คือตัวเร็ว อันนี้ตัวช้า ตัวเร็ว ตัวช้า ตัวเร็ว ตัวช้า อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดจะมี สิบสอง ไฟล์นะครับ ให้เพื่อนๆกด back กลับไปก่อน แล้วเราทำการลากโฟลเดอร์นี้มาไว้ที่อยู่ใน motion graphic template เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ให้เพื่อนๆสามารถก๊อปไปวางได้นะครับ อย่างนี้ลากมาวาง อ่า ตอนนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมา อ่า แต่ถ้าเกิดใครเคยโหลดของผมไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่า ตอนนี้เราจะรวมกันอยู่เยอะแล้ว แล้วถ้าเกิดเราไปดูที่ Premiere Pro เนี่ย ตอนนี้มันก็จะมีกันเยอะมากๆแล้วใช่ไหม ในคลิปนี้ผมก็จะมีวิธีการใช้งานแบบง่ายๆมาสอนแล้วกันครับ ไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro เลยครับ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ มาถึงให้เพื่อนๆมาที่แท็บกราฟิกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหาคำว่ากราฟิกนะครับ อ่า แล้วก็มาตรง Browse ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Essential Graphic นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างๆเลยนะครับ มันก็จะมีแบบข้อความนี้เยอะไปหมดเลยนะ อ่า เพราะว่าผมใส่เข้ามาตั้งแต่เวอร์ชันที่ สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย ตอนนี้เยอะมาก วิธีการใช้ไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก่อนแล้วกันครับ แต่ผมจะอธิบายนิดเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการใช้งานแบบถ้าเกิดเรามีไฟล์เยอะๆเนี่ย เราจะเลือกใช้ยังไงให้มันง่ายนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมาดูก่อนแล้วกันนะ ก็การใช้งานเนี่ยเพื่อนๆได้ไฟล์พวกนี้ไปเนี่ยเพื่อนๆลากลงมาเลยนะ อ่าพอลากมาแล้วเนี่ยโปรเจกต์ของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับว่าโปรเจกต์เพื่อนๆเนี่ยสร้างมาเป็นโปรเจกต์ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค นะถ้าเกิดสร้างมาโปรเจกต์ที่เล็กกว่า โฟร์ เค เนี่ยเพื่อนๆมาคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ไฟล์เทมเพลตของเราแล้วก็ set to frame size คือจะทำให้มันพอดีกับโปรเจกต์ของเราเพราะว่าไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็น โฟร์ เค นะมันจะค่อนข้างคมชัดนะอ่าก็ถ้าเกิดใครตัด โฟร์ เค เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้อง set to frame size หรอกพอเราลากลงมาที่ไทม์ไลน์เราเนี่ยมันก็จะพอดีกับงานของเราอยู่แล้วนะก็พอเราลากลงมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับมาดูที่แถบ edit เนี่ยเราจิ้มที่ตัวไฟล์เทมเพลตของเราเนี่ยให้เพื่อนๆมาจิ้มดูนะครับอ่าตรงนี้มันก็จะมีแก้ไขข้อความเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนข้อความได้หมดเปลี่ยนฟอนต์ความหนาขนาดเปลี่ยนสีอันนี้ก็ตำแหน่งข้อความเนี่ยครับตำแหน่งข้อความแล้วก็สีหนึ่ง สีสองนะครับสีสองมันสามารถเปลี่ยนได้ถึงสองสีเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งสีสองเนี่ยลองเลื่อนดูนะครับนี่ครับอ่าตำแหน่งสีสองทำให้ข้อความของเราเป็นสองสีนะครับแล้วก็สีขอบก็คือสีขอบของข้อความนะครับขนาดขอบเงาความสั่นความกว้างเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้หมดครับถ้าเกิดใครอยากรู้แบบละเอียดละเอียดครับการปรับพวกนี้นะครับไปดูคลิปที่เวอร์ชันสี่นะเวอร์ชันสี่ผมค่อนข้างอธิบายละเอียดมากๆก็อยากจะให้ดูตั้งแต่เวอร์ชันสี่มาก่อนจริงๆนะครับเพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละเทคนิคนะอยากจะแนะนำให้ดูทุกคลิปนะครับการใช้งานไฟล์เทมเพลตพวกนี้ของเพื่อนๆเนี่ยจะได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับอ่าก็สำหรับคนที่โหลดมาตั้งแต่เวอร์ชันที่สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยแล้วในฝั่งนี้ของเราเนี่ยมันมีแบบโอ้โหไฟล์เยอะมากเราจะเลือกใช้งานยังไงใช่ไหมมันแบบโอ้โหเราจะเลือกยังไงดีมันเยอะไปหมดก็ผมแนะนำอย่างนี้นะให้เพื่อนๆครับมาสร้าง sequence ต่างหากของตัวเองเก็บไฟล์เทมเพลตพวกนี้อย่างเดียวเลยนะวิธีการสร้าง sequence ครับเราจะสร้าง sequence ให้ขนาดเดียวกับ sequence ที่เราตัดงานครับอย่างเช่นผมตัดงานสมมุติอันเนี้ย sequence เนี้ยของผมคือ Full เอช ดี ใช่ไหมอ่าเพื่อนๆลองมาดูได้ sequence setting ตรงนี้ของเราขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่านี้แล้วก็ frame rate เท่านี้อย่างเงี้ย frame rate สามสิบ ขนาด Full เอช ดี ใช่ไหมแล้วก็โอเคแล้วก็ให้เพื่อนๆครับมาสร้าง sequence ของเราก็คือคลิกขวาตรงนี้ new item sequence เราก็มาสร้างที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมกดโอเคไปเลยอ่าผมก็จะตั้งว่าอ่ะ test แล้วกันผมตั้งว่า template แล้วกันนะอ่ะผมก็ตั้งชื่อ sequence template เราได้ sequence ขึ้นมาแล้วอันนึงให้เพื่อนๆลากไฟล์ template ทุกตัวที่เรามีมาไว้ใน timeline ของเราอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมจะทำให้ดูสัก ห้าหก ตัวแล้วกันอ่ะตั้งแต่เวอร์ชันสี่เลยแล้วกันตัวนี้เวอร์ชันสี่ลากมาอย่างนี้กด keep นะอ่ามันใหญ่กว่าโปรเจกต์อย่าพึ่งเราค่อยทำทีเดียวเพื่อความรวดเร็วเราลากมาวางอย่างนี้อ่าเราอาจจะวางเหลื่อมหรือวางซ้อนกันไปเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็น transition เดียวกันลูกเล่นเดียวกันแต่มันแค่คนละความเร็วอันนี้สำหรับคนที่ซื้อทุกความเร็วของผมมาตั้งแต่เวอร์ชันที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะหรือใครได้มาที่หกแล้วมาเจ็ดได้มาเวอร์ชันห้าแล้วมาเจ็ดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สำหรับคนที่มีหลายๆเวอร์ชันหรือคนที่อยากทำงานแบบง่ายๆนะก็ลากมาวางอย่างนี้อ่า เพราะว่ามัน transition เดียวกันลูกเล่นเดียวกันก็ลากวางอย่างนี้ใช่ไหมลากวางให้หมดทุกตัววางซ้อนกันเพราะว่ามันเป็น transition เดียวกันลูกเล่นเดียวกันมันต่างกันแค่ความยาวในแต่ละตัวเนี่ยครับความยาวของมันนะความเร็วอ่ะที่ผมเรียกว่าความเร็วของมันอ่ะมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ อ่ะอันนี้คือผมลากมาแค่ตัวเวอร์ชันสี่ให้เพื่อนๆดูอย่างเดียวนะอ้าวเราจะลากมาเวอร์ชันห้าด้วยก็ได้อ่ะห่างกันหน่อยอ่ะให้เพื่อนๆลากมาวางไว้อย่างนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดอ่ะเราลากมาทั้งหมดแล้วอันนี้สมมุตินะลากมาทั้งหมดแล้วนะผมขี้เกียจทำเดี๋ยวเสียเวลานะเราลากลงมาทั้งหมดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลากคุมทุกตัวคลิกขวา set to frame size อ่ะพอ set to frame size เสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆปรับแต่งในแต่ละตัวเนี่ยให้เป็นฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการฟอนต์สไตล์ที่เพื่อนๆต้องการขนาดฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการตำแหน่งข้อความสีหนึ่งสีสองที่เพื่อนๆต้องการตำแหน่งสีสองเนี่ยอย่าพึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนคำแล้วตำแหน่งสีมันเพี้ยนอยู่ดีตำแหน่งที่สองเรายังไม่ต้องเปลี่ยนให้เพื่อนๆเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนสีหนึ่งสีสองสีขอบขนาดขอบอะไรเป็นแบบที่เพื่อนๆต้องการทุกอย่างในทุกตัวนะครับที่เพื่อนๆลากมาบนไทม์ไลน์เปลี่ยนให้หมดอันนี้คือเราทำเพื่อที่เหมือนทำเป็นรูปแบบโดยเฉพาะของเราแบบส่วนตัวเก็บไว้เลยใน sequence นี้แล้วถ้าเกิดเราใช้ในโปรเจกต์อื่นเนี่ยเราอาจจะก๊อป sequence นี้ไปวางในโปรเจกต์อื่นก็ได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเวลาใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะอันนี้สมมุติว่าเพื่อนๆแก้ไขฟอนต์แก้ไขสีแก้ไขขนาดสีขอบเงาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้สมมุติแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่ะพอเราลากลงมาวางเราแก้ไขหมดแล้วผมจะปิด sequence นี้ไปก่อนนะเพราะว่าผมได้ทำ sequence ของผมไว้แล้วนะอ่ะก็จะเป็น sequence นี้ไฟล์เทมเพลตของผมอันนี้คือที่ผมทำมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลาในตอนอัดคลิปนะผมก็ทำมาครบแล้วทุกตัวทุกเวอร์ชันที่ผมมีเวอร์ชันที่สี่เวอร์ชันที่ห้าเวอร์ชันที่หกเวอร์ชันที่เจ็ด สี่เวอร์ชันนี้อ่ะแล้วก็อ่ะผมลืมบอกไปนิดนึงสมมุติอ่ะเพื่อนๆลากลงมาเรียบร้อยแล้วมาลากมาอย่างนี้ลากมาอย่างนี้ใช่ไหมลากมาอย่างนี้ลากมาอย่างนี้ของเพื่อนๆเนี่ยเวลาในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยลากมาหมดแล้วเนี่ยไอ้บนแถบด้านบนเนี่ยมันจะแดงใช่ไหมให้เพื่อนๆครับทำการ mark in mark out อย่างนี้ mark in กด I ด้านหน้าด้านหน้าจะส่วนตรงไหนก็ได้นะกด I อย่างนี้แล้วก็ให้ด้านหลังกด O อย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆทำการมาตรงที่ sequence ครับแล้วก็ render in to out นะกดไปอย่างนี้มันก็จะทำการ render ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงเนี้ยของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะเขียวอย่างที่ของผมเนี่ยมันเขียวพอมันเขียวเนี่ยแล้วมันดียังไงใช่ไหมเวลามันเขียวเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นแล้วมันลื่นนะมันจะไม่เหมือนกับสีแดงสีแดงเล่นแล้วมันกระตุกอ่ะพอเขียวเนี่ยมันเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ อ่า ไอเรื่องข้อความมันซ้อนกันเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลอะไรนะเราวางตำแหน่งของเราให้เรียบร้อยทับกันไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะดึงแค่ตัวใดตัวหนึ่งมาแค่นั้นเองอันนี้คือเพื่อนๆทำอย่างนี้เลยนะทำอย่างผมนะแล้วก็จุดสำคัญนะครับให้เพื่อนๆครับพอเราเปิดแถบตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือ sequence ใหม่ใช่ไหมแล้วก็มี sequence งานของเพื่อนๆอีก sequence หนึ่งอันนี้คือ sequence ตัดงานแล้วก็อันนี้คือ sequence ที่ใส่ไฟล์เทมเพลตผมก็จะเขียนไว้ไฟล์เทมเพลตใช่ไหมให้เพื่อนๆครับจิ้มคำว่าไฟล์เทมเพลตคือจิ้ม sequence ตรงนี้นะจิ้มอย่างนี้นะแล้วให้เพื่อนๆดึงลงมาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูยาวๆอย่างนี้นะเพื่อนๆสังเกตสีม่วงๆนะที่มันจะเป็นสีม่วงๆแล้วให้มันเทาๆอย่างเงี้ยมันคือการดัน ให้เป็นสอง sequence สองชั้นอย่างนี้ นี่ครับ ดูดีๆนะ นี่นะ เพื่อนๆดูดีๆนะ ผมดันลงมาแล้วนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเอาใหม่ อันนี้คือมันเป็นคู่กันใช่ไหม เวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะยากนิดนึง ถ้าเกิดเราจะใช้ ถ้าเกิดใครตัดงานเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราพร้อมจะใส่ข้อความแบบนี้แล้วอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆครับ จิ้มที่ตัว sequence ที่เป็นไฟล์เทมเพลตของเรา จิ้มกดค้างนะ แล้วเพื่อนๆดึงมาอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ให้มันเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะ ให้มันเป็นทรงนี้ แล้วมันก็จะดันอันนี้ลง อ่า มันจะซ้อนกันอย่างนี้แล้วนะ อันนี้คือ sequence หนึ่ง อันนี้คือ sequence งานของเรา เราก็ปรับแต่งให้เรียบร้อยอย่างนี้ เวลาเราใช้งานก็จะง่าย ดึงตรงนี้มาแคบๆหน่อย เพราะว่าเราใช้งานในส่วนแค่ layer นี้สอง layer เอง ให้เพื่อนๆเปิดไทม์ไลน์ให้มันกว้างพอประมาณแค่นี้ แล้วอันนี้คือไทม์ไลน์ตัดงานของเรา สมมุติเราจะใช้งาน เราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาจิ้มดูว่าเราจะใช้ตัวไหน อันที่จริงเนี่ยไอตัวพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องดึงมาทั้งหมดในแต่ละเวอร์ชันก็ได้ เราชอบตัวไหน ตัวไหนเราจะใช้หลักๆ เราลากลงมาไว้ในไทม์ไลน์แล้วเราทำแบบนี้ เวลาใช้งาน อันนี้คือผมลากมาให้หมดเพื่อมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันมีเยอะประมาณนี้ แล้วเวลาใช้งานมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะ ผมก็เลยลากมาทั้งหมดแล้วก็ render ทิ้งไว้ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปบ่อยๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้แหละว่าตัวไหนเป็น transition แบบไหน เราจะคุ้นกับตัวไหน อย่างเงี้ย เพื่อนๆไปเปิดโปรเจกต์อื่นก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ ใช่ไหมอ่าพอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราจะใช้งานใช่ไหม สมมุตินะ สมมุติ อ่ะเดี๋ยวผมดูตัว เจ็ด เลยแล้วกัน นี่ตัว เจ็ด ตัวล่าสุดของผม สมมุติเราจะใช้ตัวนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt อ่ะเดี๋ยวผมซูมตรงนี้ขึ้นมา มาที่ sequence นี้ เราชอบ transition ตัวนี้ เราชอบลูกเล่นตัวนี้ อ่า ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วดึงลงมาวางได้เลยอย่างนี้ แค่นี้เอง แค่นี้เลย แค่นี้เลย นี่ครับ แค่นี้เลย เราชอบตัวนี้ เราเอา playhead มาวาง โอ๊ย ชอบตัวนี้ว่ะ ตัวนี้สวย เรากดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ด ดึงลงมา อย่างนี้ Play นี่ครับ แล้วเราแค่แก้ไขข้อความ ปึ๊บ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  อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความนิดนึง อ่ะ เราก็แค่แก้ไขข้อความแค่นี้เอง วิธีการใช้งานแบบอย่างง่ายเลยนะ อ่า อ่ะ สมมุติ อ้าว เราชอบตัวนี้ เรากดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ด ดึงลงมา วางปุ๊บ แล้วก็แก้ไขข้อความ ที่สำคัญเนี่ยเราก็ควรจะวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ทำสีอย่างที่ผมเคยสอนไปเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับว่าตัวไหนเป็นเวอร์ชั่นอะไร หรือเราจะไปแบ่งสีในความชอบของเรา สีหนึ่งอาจจะชอบมาก สีหนึ่งอาจจะเหมาะกับงานแบบนี้ สีหนึ่งอาจจะเหมาะกับงานแบบนี้ อะไรอย่างนี้ เราไปแบ่งสีเอาตามความเข้าใจของเรา มันก็จะง่ายกับการทำงานของเรานะครับ ผมว่าวิธีนี้เนี่ยมันทำให้แบบการใช้ไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยมันง่ายมากนะ เราไม่ต้องมานั่งเบ้าตรงนี้แล้วมาดึงบ่อยๆนะ การดึงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่อยู่ดีใช่ไหม ในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเราตั้งค่าฟอนต์ตั้งค่าอะไรของเราให้เรียบร้อยให้หมดอะเราตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยให้หมดทุกตัวเนี่ยเก็บไว้ เราไม่ใช่ว่าตั้งค่าครั้งนี้แล้วครั้งอื่นเราต้องมาตั้งใหม่ เราเปิดโปรเจกต์ใหม่เเราไปงานอื่นเนี่ยเราก็สามารถเปิดโปรเจกต์ซ้อนกัน แล้วเราก็ก๊อป sequence นี้ไปวาง แล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ใช้งานง่ายเลยนะ ก็สำหรับเวอร์ชันที่ เจ็ด นี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปลองดูคลิปย้อนหลังได้นะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับก็จะอยู่ใต้คลิปนั้นๆทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคดีๆในการใช้ไฟล์เทมเพลตนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากอุดหนุนผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ